โอ้ย ปีใหม่มาฮอดแล้ว ข้อยอยากลองซิมส้มมะนาวสีหวาน เออ เด้หนู ต้นต่างต้นเพอละส้มมันกว่ากัน คันเดี๋ยวนี้คำเพ็งเอ๋ย เสิร์ชเบิ่งดูพวกหมอหลวงสั่งเว้า หมอเจ้าสั่งจา หมอปัญญาผู้สั่งใจ แล่นเข้าไปหยังบาดนี้ ให้มาพรใส่เสียงแคนนี่ แม่นไผพาเข้าก่อน ก็สิได้ให้ได้เอายาเพิ่นนี่
ค่อยพาเข้า ผีค่อยอย่าเมือเขาก็เข้าแล้วเนาะ
นะ
ผีค่อยอย่าเมือเขาก็เข้าแล้วเนาะ
คันเดี๋ยวนี้ลูกๆ ทอนเขาสิญาติเอาหวนเพียงเอ๋ย เขาสิชวนเอาสู่นี้ไปสู่สอนผู้ใหม่ โอ้ย มาแล้วพากันเล่นตามใจเอาปวดเหงา เบิ่งหนูพากันเล่นในช่วงความเหงา คันเดี๋ยวนี้พากันเล่นในเศร้าความง่วงได้ เออ บุตรหนึ่งหนาวข้าวได้งอน คันเผยผ้าอย่าให้มีเบิ่งหนู เฮ็ดจังได๋แล้วมาฮอดแล้ว โอ้ จานนี้งานเอานอนเฮือนฝากไม่ไป ตกปีใหม่มาฮอดแล้ว จังนอนแป้นแกงกัน โอ้ย ไปทางใดยากแต่นำหมอปีผู้มาแหน คำเพ็งเอ๋ย ยากแต่นำหมอแคนผู้มาเป่าได้เอ้ย คันหมอปีบัดตายเห็น หมอแคนก็ตายจ่อย ผีหมอแห่งเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาหลายๆ ในสู กูสิได้นั่ง ไปเป่าเข้ากันนัวหมอแคนนะ มันเข้าหรือมันบ่เข้า เขาบ่เข้าก็จับหางมันเต้าฟาดลง
อยากพวกนี้เด้
เอาเจ้า แนวนั้นแหละยาเอ้ย ลูกแต่เด็กแต่มันทันปางายอยู่ อันลูกสายมันบ่ทันพาเข้าตื่นแต่เช้าจังทันเล่าไปผม ตื่นมาแล้วไปไอ้ของของสร้างกันแม่นนะ เลงมันเลงแนวมะเขือหำมา บ่ได้ว่างบ่ได้กา มันมาเกิดกับเขาเอง สงสัยสิมักบ่าวหมอแคนแล้วล่ะ ฮู้จักลูก แล้วนะแล้วมาฮอดแล้วไอ้ย่าเอ๋ย พากันย่างนำทางเดืองเดืองเอาจนนี้เที่ยวเอื้องน้ำก้นบ่าวหมอแคน ขอโทษเด้อเอ้ย คัน 10 ปีจังเห็นหน้า โอ้ย 20 พรรษามาเห็นกันคนละเทื่อ คันเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เฒ่าขึ้นเล่า ตั้งแต่เล่าขึ้นเฒ่า มาเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียว มาเห็นแล้วอดใจจังบ่อยู่เหงาเอ้ย คันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเห็นหน้าเขามายิ้มเป็นแหวนนี่น้อง โอ้ย ข้อยก็นึกว่าเว้ย เข้าทางเดี๋ยวนี้ได้ อันเดียวนี้ตกกระเดินไปกันไปนำหมดลูกว่าได้เออ ทั้งหลายเอ้ย งาได้ออกจากหัวมานอนเข้าใส่สวน ตกกระเดินได้ม่วนพรกันกลัวในน้ำคุณน้องจะมุ่งมีคู่กันตาย คันใดเว้าแนวใดก็ตามทาง มีคนเว้าสาวคนเว้าอยากเว้า ลูกนี้แล้ว โอ้ย กูยันว่าหมอแคนเป็นเลยอยู่แล้ว อันเดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงปี่ โอ้ย อันใจน้อยใจแก่นะยาเอ้ย คันได้ยินเสียงแคนปานเจ้ากัวคันสั่น จิตกะเล่าเอิ้นกินกะดังปืน คันเป็นฟ้าฮ้องกอง ผมเอ้ย คันเป็นของผู้เดียวก็ยังเอาทองมารับเอ้ย นี่เป็นของแท้ตาเศร้าดาใจตาย น่าเสียดายเด้ เกิดที่จำท่านเจ้า นางเอ้ย โอ้ย เกิดวิญญาณเพราะนั้นเจ้าโลกไปมา ตั้งแต่ปีสร้างเลย ตั้งแต่เว้นสร้างพ่อ เฮ็ดจังได๋คันจะมาเว้าได้ยากนะกูนานั่นโอ้